สวัสดีครับอยู่กับพากย์เกมบอลไทยครับวันนี้เราจะมาพูดข่าวของทางราชมังกรครับราชบุรีมิตรผล FC นะครับผมก็มีข่าวว่าได้ดาวยิงกองหน้าคนใหม่ครับกองหน้าบราซิเลียนบราซิลจาก SCG เมืองทองครับมาอยู่ชื่อว่าวันเดเลดิอัสมารินโยหรือว่าเดเล่นะครับผมแหมตอนนี้ย้ายมาที่ราชบุรีมิตรผล FC เรียบร้อยครับแล้วก็เริ่มซ้อมตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคมแล้วนะครับผมเห็นภาพที่หลุดมานี่ที่ดูใน Facebook ของสโมสรหายไปแล้วนะครับหาไม่เจอนะมาเจอในเว็บไซต์ go.com นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง go.com ด้วยนะครับเป็นภาพที่แดเลเข้าประกบตัวทางอภิวัตรเพ็งประโคนนะครับผมซ้อมอยู่แบบว่าซ้อมตัวจริงตัวสำรองอะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับทางแดเลก็มาเรียบร้อยครับมาแก้ปัญหาปืนเฝือให้ทางราชบุรีนะครับผมเพราะว่าจูเนียร์ปบูกูเพิ่งย้ายมาแต่ว่าแหมต้องบอกว่าผิดที่ผิดเวลานะครับผมไป ลงครั้งแรกก็แข่ง เอเอฟซี แชมเปียนส์ลีกเลยนะครับไปแล้วก็ยิงไม่ได้เลยนะกองหน้ารายนี้นะผมชาวคองโกจูเนียร์มาปูกูแล้วเหมือนจะไม่ต่อสัญญาด้วยนะครับก็เลยเอาทางแดเลมาแทนนะครับก่อนหน้านี้แดเลก็เหมือนข้อตกลงแบบว่าสัญญาฉบับใหม่ของแดเลแล้วก็เมืองทองไม่ลงตัวนะครับก็อาจจะเรียกค่าเหนื่อยแพงแต่เมืองทองก็ไม่มีจ่ายเท่าที่แดเลอยากได้นะครับก็เลยหาทีมใหม่แล้วก็มาจบที่ทางราชบุรีนะครับผมแล้วก็ข้อมูลของทางแดเลนะครับก็จากประวัติในไทยลีกฤดูกาลที่แล้วนะครับเล่นอยู่กับเมืองทองยิงไป12ประตูนะครับผมบวกกับ6แอสซิสต์นะครับแหมก็ถือว่ายิงกลางๆนะครับผมไม่ได้แบบว่ายิงแบบระเบิดระเบ้ออะไรประมาณนี้แล้วหมดสัญญาก็มาที่ราชบุรีครับตอนแรกนี่ก็เพนผ่านแถวแถวเชียงใหม่เมืองกาญนะครับผมแต่มาจบที่ราชบุรีและคลิปนี้ก็ขอให้ทางแดเลแบบว่าระเบิดฟอร์มใน ราชันมังกรนะครับราชบุรีมิตรผลนะครับยิงแบบทุกนัดเลยอะไรประมาณนี้ก็อวยพรด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอบคุณที่ดูลาไปก่อนสวัสดีครับ